สวัสดีครับ เวลาประมาณบ่ายโมง นะครับ บ่ายโมงกว่าๆเนาะ นะครับ วัน พุธนะครับผม วันที่ 11 นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเลาะชมวิวเนาะ นะครับวิวสวยๆข้าง ถนนนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศ ชมถนนโล่งๆนะครับ วันพุธนะครับผมเนาะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ พาทุกท่านเลาะนะครับ แล้วก็ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับ ถนน สาย อุบลนะครับ เส้นนี้ไปอุบลนะครับ มุ่งหน้าตรงไปเข้าศรีสะเกษนะครับ เส้นนี้นะครับผมเนาะเฉพาะเส้นนี้ไป อุบลกันทรลักษ์กันทรมนะครับ วารินนะครับ เส้นนี้นะครับ ไปได้นะครับทุกท่านเนาะ เฉพาะเส้นนี้นะครับผม อันนี้ มุ่งหน้าเข้าศรีสะเกษนะมุ่งหน้า แล้วถ้ายิงยาวไปทาง ตะวันตกนะครับ ก็จะเข้าอุบล เข้ากันทรม วาริน แล้วก็ อุบลนะครับ ไปได้นะครับผมเนาะ วันนี้ก็พาทุกท่านเลาะนะครับเลาะชม บรรยากาศสวยๆนะครับผม บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆนะครับทุกท่าน คล้ายๆกับฝน จะตกนะครับทุกท่านเนาะ เหมือนกับฝนจะตกนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีแดดนะครับวันนี้เนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทุกท่าน ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ตก ตกตกตกมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ ยังไม่ ตอน จนถึงตอนเช้านะครับ ก็ยังรินอยู่นะครับ แต่ช่วงสายๆมาก็ ไม่ค่อยมีเนาะช่วงสายๆนะครับ ช่วงประมาณสัก1 โมงเช้า จนถึง2 โมงเช้าก็ยังรินดีๆเนี่ยพอ3 โมงก็ หายนะครับฝนก็เลื่อนลงนะครับเนาะ แต่พอเที่ยงมาก็ เป็นอย่างนี้นะครับตามที่เห็นนะครับ ดูท้องฟ้านะครับเป็นครึ้มๆมาเที่ยงก็ไปหาบ่ายนะครับพี่น้องเนาะ บ่ายโมงครึ่งนะครับทุกท่าน ก็จะเข้าบ่าย 2แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนน ไปอุบลนะครับถนนอุบลไปศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษไปอุบลได้นะครับผมเนาะเส้นเดียวกันนะครับ มุ่งหน้าตรงไปก็เข้า เมืองศรีสะเกษนะครับเมืองศรีสะเกษนะครับ ถ้ามุ่งหน้าตรงไปนะครับทุกท่านมุ่งหน้าตรงไปนะครับ เข้าศรีสะเกษนะครับ เส้นนี้เนี่ยแหละครับผมว่าที่ไปอุบลศรีสะเกษนะครับอุบล วารินกันทลม นะครับสร้างเม็ก นะครับ ไปได้นะครับเช่นนี้นะครับเส้นเดียวกันนะครับผม แต่ก็ไปกันทะลักก็จะมีแยกอีกนะครับผม มีแยกนะ ไม่ใช่มุ่งหน้าตรงไปเลยๆเด้อ แล้วก็จะตรงไปนะครับผมตรงไปเข้าสู่ เส้นนี้นะครับเราก็จะไปขวานะครับ <coughs> เราก็จะตรงไปเข้าเมืองศรีสะเกษ ท่านชมบรรยากาศไปด้วยนะครับเนาะ รอสักครู่นะครับกำลังไฟเขียวนะครับผมรอสักครู่ไปได้แล้วเนาะ นะครับไปได้เลยนะ วันนี้ถนนอาจจะโล่งๆนะครับ โล่งแล้วก็ <coughs> รถก็ไม่ค่อยเยอะ สักเท่าไหร่นะครับ ตอนเช้านี้ไม่ค่อยมีรถนะครับตอนเช้า มีก็เล็กน้อยนะครับพอ ประมาณ4 โมง 5 โมงก็ เยอะนิดหนึ่ง จนมาถึงบ่ายสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสอง เริ่มเยอะนะครับรถเริ่มเยอะนี่เห็นไหม นี่เข้าเมืองศรีสะเกษนะครับทุกท่านเนาะ นี่คือเมืองศรีสะเกษนะครับ เรากำลัง ทำ ข้างถนนทำอะไรไม่รู้นะ นี่เป็นกรวยตั้งอยู่นะครับ ข้างถนนนะครับ ปรับปรุงถนนนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้มุ่งหน้าตรงไป ถ้าตรงไปก็จะเข้าไป เส้นศาลากลางนะครับ เส้นศาลากลาง ศาลากลางศรีสะเกษนะครับ เส้นนี้แหละครับ ไปศาลากลางเนาะ ทุกท่านถ้าได้ผ่านมาทางนี้ก็ <coughs> แวะเที่ยวได้นะครับ แวะเข้าไป ห้างโลตัส จะเป็นแมคโครนะฮะแมคโคร แมคโครนี่เขาบอกว่าของมันถูกนะครับ <coughs> ของถูกนะครับ แต่ว่าเขาซื้อไปขายนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เพื่อนเพื่อน FC นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม และกำลังใจทุกๆดวงเนาะหัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไป นะครับ อีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ รักๆ love ๆทุกๆท่านนะครับผมวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ